ที่อาการเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกแล้วว่าอาการของไข้หวัดใหญ่เป็นยังไง แต่ว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นไม่เป็นกลุ่มที่กลุ่มทั่วๆไปเนาะร่างกายแข็งแรงทั่วไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราอาจจะดูแลตัวเองแล้วก็หายได้หรือเปล่าคะนะคะ
อาใช่เลยใช่เลยค่ะถ้า เราเป็นไข้หวัดใหญ่ถ้าเป็นอาการน้อยๆเราจะไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่ทีนี้ถามว่าจำเป็นต้องได้ยาไหมอาการไม่รุนแรงเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ อืม
เราใช้การรักษาตามอาการเหมือนโควิดเลยค่ะ ก็คือเป็นการกินพาราเซตามอลลดไข้เช็ดตัว
อืม
บ่อยๆนะคะนอนพักเยอะๆกินน้ำเยอะๆอันเนี้ยก็จะเป็นการรักษาเบื้องต้น
อา
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเป็นคนไข้กลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นสูงอายุมีโรคร่วมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงและเมื่อไหร่ก็ตามที่กลุ่มเสี่ยงเป็นเนี่ยค่ะเราจะค่อนข้างกังวลว่ามันจะมีอาการแทรกซ้อนหรือเปล่านะคะอาจจะมีอาการแทรกซ้อนได้คุณหมอก็จะพิจารณาให้ยา
อืม อืม
ฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะชื่อโอเซลทามิเวียมันก็จะช่วยลดอาการได้ค่ะอย่างเช่นในผู้สูงอายุที่จะเป็นเยอะๆเลยคือไข้สูงแล้วปวดเมื่อยตัว พลิกไปพลิกมานิดนึงก็เจ็บอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
การให้ยาก็จะช่วยลดอาการพวกนั้นคนไข้ก็จะสุขสบายมากขึ้น
เดี๋ยวอาการแทรกซ้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะแล้วอย่างเช่นอะไรบ้าง
อา อาการแทรกซ้อนที่พบได้นะคะก็คืออย่างเช่นมันเป็นระบบทางเดินหายใจส่วนบนใช่ไหมคะคือติดเชื้อบริเวณส่วนบนตรงนี้ดังนั้นเวลาติดเชื้อก็อาจจะมีลามเข้าไปข้างในเป็นหูชั้นในอักเสบก็ได้
อืม อืมอืม
หรือเป็นไซนัสอักเสบก็ได้หรือถ้าเชื้อจากทางเดินหายใจส่วนบนลงมาอยู่ข้างล่างก็จะเป็นปอดติดเชื้อนะคะเหมือนเป็นอาการแทรกซ้อนของโควิดประมาณนั้นค่ะก็จะเป็นปอดติดเชื้อรุนแรงได้
อืม คือถ้าสมมุติว่าคนที่เขาไม่ได้มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังอะไร
ค่ะ
นะคะพอได้รับเชื้อมาร่างกายมันก็จะต้องมีวิธีการจัดการเชื้อที่เข้าสู่ร่างกายเราอาจจะแข็งแรงสู้เชื้อได้แต่มันก็จะมีอาการสักพักหนึ่ง
ใช่ถูกต้องค่ะ อา
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ร่างกายก็อาจจะจัดการเชื้อได้ไม่กี่วันเราก็ดีขึ้นและหาย
ใช่ค่ะ
แต่คนที่เป็นที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุหรือบางกลุ่มเนี่ยที่เขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงเชื้อเข้ามาแล้วเขาจะจัดการเชื้อได้หมดเชื้อก็ขยายตัวแล้วไปสู่ส่วนอื่นแล้วก็ไปสร้างปัญหา
ค่ะ ไม่สามารถ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเพราะฉะนั้นคือประมาณนั้นนะคะค่ะค่ะทีนี้รักษาตามอาการที่อาจารย์พูดถึงก็คือมีอาการอะไรก็ไปบรรเทาและรักษาอาการนั้นแต่ว่าไม่ได้ไปฆ่าเชื้อ
อา ประมาณนั้น ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะอืม
อ๋อค่ะนั่นคือเพราะบางคนก็ร่างกายแข็งแรงดีพอเป็นไข้หวัดใหญ่บางคนก็หายเองได้บางทีนะคะแทบไม่ต้องกินยาไม่ต้องหาหมอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะที่บางคนไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อา
ใช่ไหมคะแต่ว่าทีเนี้ยแล้วมันมีการศึกษาพบไหมคะว่าคนกลุ่มไหนที่มีความเสี่ยงที่ จะอาการรุนแรง
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ที่กลุ่มไหนที่จะเป็นอาการรุนแรงก็คือกลุ่มที่ประเทศไทยสนับสนุนให้มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ฉีดวัคซีนแบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินนี่แหละใช่ไหมคะค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะคะ แบบไหนบ้างคือ 1 อายุมากกว่า 60 ปี
อืม
นะคะ มีโรคร่วมนะคะ มีโรคร่วมโรคอะไรบ้างนะคะ โรค NCD คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆนะคะได้แก่โรคความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอยู่เดิมนะคะหรือว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นปอดอุดกั้นค่อนข้างเยอะนะคะคนไข้กลุ่มนี้รณรงค์ให้มาฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นคนไข้ไตวายเรื้อรัง
อา
เป็นโรคหัวใจเนี่ยค่ะ อันเนี้ยลักษณะของโรคแบบนี้แนะนำให้ฉีดวัคซีน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาอาการรุนแรงได้ค่ะ
อืม อืมค่ะถ้า60ปีเฉยๆแต่ไม่มีโรคอะไรคะมีแต่แบบอาจจะมีโรคนิดหน่อยอย่างเงี้ยเป็นถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องฉีดไหมคะ
อันนี้ก็พิจารณาขึ้นกับแพทย์เลยนะคะ ว่าถ้าคุณหมอคิดแล้วว่า มัน จริงๆต้องบอกก่อนว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะ ไม่เป็นโรคก็ฉีดได้แล้วเราก็รณรงค์ให้ฉีดเพียงแต่ว่าสำหรับประเทศไทยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อืมๆ
ดังนั้นคือถ้าไม่เข้าไครทีเรียหรือไม่เข้าเกณฑ์เลยอาจจะต้องมีการชำระเงินเพิ่มเติมค่ะ
อืม
แต่ถ้าเข้าเงื่อนไขที่สามารถเบิกยาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้สิทธิ์ได้ก็สามารถไปฉีดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
ค่ะ อา
แต่อย่างไรก็ตามราคาวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้สูงนะคะถ้าสามารถเข้าถึงได้นะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อยากเชิญชวนให้เข้าไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เนาะ เด็กอายุมากกว่า
ค่ะ
6 เดือนเนี่ยค่ะ ก็สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้แล้ว
เอ๊ะทำไมต้องให้มากกว่า6เดือนต่ำกว่า6เดือนทำไมถึงฉีดไม่ได้คะ
ถ้าต่ำกว่า 6 เดือน อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าบริษัทยาขออนุมัติ ว่าความปลอดภัยในอายุเท่าไหร่ถึงจะฉีดได้
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะบริษัทยาทำถึงอายุ 6 เดือนนะคะ ดังนั้น
อืม
ถ้าเด็กอายุมากกว่า 6 เดือนเนี่ยก็แนะนำนะคะ อย่างเช่นที่บ้านมีเด็กหลายคน แล้วเด็กไปโรงเรียน
อืม
เพื่อนที่โรงเรียนเป็นหวัดกันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกเราได้ฉีดวัคซีนก็จะช่วยลดอาการหรือว่าอาการรุนแรงของเด็กได้